เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผมได้นำเรือไปพายในแม่น้ำน่าน ในการพายเรือในแม่น้ำน่านนั้น ผมได้แบ่งออกเป็นทั้งหมด สิบเอ็ด ตอน และตอนนี้เป็นตอนที่ เก้า คือการพายเรือจากอำเภอตะพานหินไปจนถึงอำเภอบางมูลนาก ซึ่งมีระยะทางประมาณ สามสิบ กิโลเมตร มาเริ่มจากภาพนี้เลยนะครับ เป็นภาพที่ผมถ่ายภาพลงไปในขณะที่ผมเอาเรือเนี่ย บรรทุกรถแล้วก็ค่อยๆเลื่อนเรือเนี่ยลงไปที่บริเวณ ชายน้ำนะครับ บริเวณเชิงสะพาน เชิงสะพานของอำเภอตะพานหินนะครับ ที่อยู่ในแม่น้ำน่านนะครับ ซึ่งจุดนี้นะครับ เมื่อตอนที่แปดผมก็มาจอดเรือตรงจุดนี้ และผมก็ลากเรือขึ้นมานะครับ วันนั้นเหนื่อยมากครับ ลากทำไม่ไหวเหมือนกันนะครับ ต้องพักหลายทอด แต่วันนี้เอาเรือลงง่ายครับ ปล่อยให้มันไหลลงไปเลยนะครับเอาละครับ จากนั้นผมก็ถ่ายภาพบริเวณสะพานก็เป็นเวลาที่ยังมืดอยู่นะครับ เป็นฤดูหนาว ไฟบนสะพานสะพานหินที่ข้ามแม่น้ำน่านนั้น <coughs> ยังเปิดอยู่นะครับ เชิงสะพานนั้นติดแฝงติดไฟสว่างเอาไว้เพราะเป็นเทศกาลปีใหม่ ผมยังได้มีโอกาสถ่ายภาพได้เห็นภาพชัดเจนนะครับ และผมก็นำรถนะครับ ที่จอดอยู่อีตอนเอาเรือลงเลื่อนรถไปเก็บให้เป็นที่เป็นทางเลยเข้าไปอีกประมาณสอง สองร้อยเมตรนะครับ และจากนั้นนะครับ ผมก็มาที่เรือถ่ายภาพลงไปที่บริเวณน้ำที่อยู่บริเวณ ตอม่อสะพาน <coughs> ก็แลดูเชี่ยวนะครับ แต่ความจริงน้ำไม่เชี่ยวเท่าไหร่นัก เพราะว่า <coughs> น้ำไหลมาตามปกติ เมื่อมีตอม่อมาขวางทางเดินน้ำ น้ำย่อมวนย่อมหมุนนะครับ เพราะช่องทางทางเดินน้ำนั้นแคบลง กระแสน้ำย่อมแรงขึ้นนะครับ เราก็ลงเรือนะครับ แล้วก็ถ่ายรูปบนสะพานอีกครั้งหนึ่งนะครับ จากนั้นนะครับเราก็รอให้แสงสว่าง ให้ให้ฟ้าสว่างขึ้นสักเล็กน้อย เราก็พายเรือออกจากบริเวณสะพานหิน แล้วก็หมุนเรือกลับนะครับ กลับมาถ่ายภาพสะพานที่เราลงมาเมื่อสักครู่นี้นะครับ นี่คือสะพานข้ามแม่น้ำน่านนะครับ บริเวณหน้าอำเภอตะพานหินนะครับ จากนั้นเราก็หมุนเรือกลับนะครับ แล้วมุ่งหน้าพายไปทางทิศ ใต้นะครับ มุ่งหน้าไปยังอำเภอบางมูลนากนะครับ ในการพายเรือในวันนี้นะครับ ผมก็ตั้งใจว่าจะพายให้เลยอำเภอบางมูลนากไป เพราะว่าเลยจากอำเภอบางมูลนากไปนั้น ก็จะเป็นอำเภอตะพานหินนะครับอ่ะโทษครับจะเป็นอำเภอชุมแสงนะครับเราก็ลองดูซิครับว่าจะไปได้ไหม นะครับ ก็มีชาวประมงกำลังหาปลาอยู่นะครับ สองฝั่งฟากก็ มีต้นอ้อด้านซ้ายมีโรงสีมีชาวประมงมีการเลี้ยงปลาในกระชัง มีท่าเรือแต่ขณะนี้คงไม่ได้ใช้แล้วเป็นท่าเทียบเรือน่าจะเป็นการขนข้าวสารใส่เรือซึ่งมีขนาดไม่ใหญ่เหมือนเรือแม่น้ำเจ้าพระยาอาจจะเป็นเรือไม้หรือเรือเหล็กนะครับแล้วก็ล่องลงไปนะครับไปถึงบริเวณปากน้ำโพตรงนั้นก็มีท่าข้าวแต่เดิมเนี่ยเขาเรียกว่าท่าข้าวกำนันทรงนะครับ ตรงนั้นก็เป็นตลาดข้าวใหญ่นะครับของประเทศไทยเลยนะครับนะฮะแล้วก็เราเรือพายเรือผ่านท่าเรือนี้ไปทางด้านขวามือก็มีวัดมี เครื่องสูบน้ำเพื่อใช้ในการทำนานะครับแล้วก็มาถึงวัดหาดแตงโมซึ่งเป็นวัดใหญ่วัดนี้อยู่ทางด้านซ้ายมือนะครับได้มีโอกาสได้ถ่ายภาพนะครับมีเรือสีฟ้ายาวๆมีเครื่องยนต์ติดอยู่แล้วก็พายผ่านมาถึงบริเวณ จุดที่มีการดูดน้ำจุดที่มีการดูดน้ำนี้มีจำนวนมากๆเลยนะครับเพราะว่าในฤดูนี้เป็นฤดูแล้งต้องการ ชาวนาต้องทำนานะครับโดยใช้น้ำจากชลประทานและเราก็มาถึง สะพานข้ามแม่น้ำบริเวณสถานีรถไฟบางไผ่ มีการปลูกต้นยูคาลิปตัสเอาไว้ริมตลิ่งนะครับ นี่ก็สะพานอย่างที่ผมได้กล่าวมาแล้วมีชาวประมงกำลังหาปลาอยู่นะครับ แล้วก็มีการดูดน้ำเครื่องเล็กเครื่องใหญ่นะครับแล้วก็มีจำนวนมากเลยนะครับ เพราะว่าแม่น้ำน่านนั้นเป็นแม่น้ำที่ น่าจะเป็นแม่น้ำที่อุดมสมบูรณ์มากเลยนะครับ มีแล้วก็มาถึงบริเวณสายไฟข้าม แม่น้ำที่มีนก นางแอ่นเกาะเรียงกันชิดๆๆเลยนะครับเพราะว่าขณะนี้อากาศหนาวผมต้องใส่เสื้อสองชั้นเลยนะครับขณะพายเรือนะครับ แล้วเราก็พายไปนะครับ ก็มีวัดนะครับแต่ละวัดก็จะมีสะพานมีบันไดทอดลงมา แม่น้ำมาโค้งไปโค้งมามีอาคารดูดน้ำสีฟ้าอยู่ทางด้านซ้ายมือ แล้วก็มีบ้านเรือนประชาชนเรียงกันไปนะครับ มีต้นตาลต้นมะพร้าวถนนก็ ถูกน้ำกัดเซาะพังลงมาทั้งแถบเลยนะครับเห็นพื้นถนนล่วงล่วงลงมาที่แม่น้ำเลยนะครับ เสียหายมากเลยนะครับฤดูน้ำหลากเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเดือนตุลา แม่น้ำน่านเกิดความเสียหายเหมือนกันนะครับอันนี้ก็เป็นคลองที่แยกมาจากเข้ามาบรรจบกับแม่น้ำน่านมีการเลี้ยงหินเอาไว้ นะครับสภาพแม่น้ำก็อย่างที่ท่านเห็นนะครับ ว่ามีธรรมชาติอย่างไรมีตาข่ายดักปลาติดอยู่กับต้นไม้นะครับท่านก็ได้เห็นภาพต่างๆเหล่านี้โดยที่ท่านไม่จำเป็นที่จะต้องเดินทางมาด้วยตนเองนะครับ ท่านก็สามารถจะดูได้ทั่วประเทศทั้งประเทศนะครับผมมาพายเรือมาขณะนี้ก็พายเรือมาได้ประมาณ สองพัน กว่ากิโลเมตรนะครับแม่น้ำใหญ่ๆนั้นเกือบทุกแม่น้ำแล้วนะครับเหลือช่วงนี้นะครับที่ทำนี้นะครับทำคลิปนี้นะครับก็เหลือแม่น้ำทางภาคใต้กับทางตะวันออกคือแม่น้ำชีแม่น้ำมูล ทางภาคใต้ก็จะมีแม่น้ำ แม่น้ำตาปีนะครับแม่น้ำพุมดวงแล้วก็แม่น้ำปากพนังก็คงจะตั้งใจจะไปพายเหมือนกัน ในการพังของตลิ่งนั้นนะครับบางด้านนะครับเนี่ยทางด้านซ้ายก็จะมีหาดทรายยื่นออกมานะครับถ้ายื่นมันมากเท่าไหร่นะครับฝั่งตรงข้ามก็ยิ่งพังมากเท่านั้นแหละครับเพราะเป็นลักษณะของธรรมชาติของน้ำ ในการไหลนะครับ นะพังเยอะแยะเลยนะครับ น้ำก็สะอาดใสนะครับมีต้นไม้ขึ้นเป็นจำนวนมากมีสะพานอีกแล้วครับนะ สะพานข้ามคลอง ข้ามแม่น้ำนะครับเป็นสะพานใหญ่รถยนต์สามารถข้ามได้หลายสะพานเป็นสะพานใหม่ๆที่ถูกสร้างขึ้นมานะครับแล้วก็มีวัด วัดเองก็ไม่พ้นนะครับจากการที่ถูกน้ำกัดเซาะนะครับวัดนี้ก็คือวัดเวลุวาสีประสิทธิ์นะครับที่อยู่ทางด้านฝั่ง ฝั่งฝั่งของขวาของเราขณะที่เราพายเรือไปนะครับแล้วก็มี ทุ่นนะครับแล้วก็มีท่อดูดน้ำท่อดูดน้ำนี้มอเตอร์ตัวใหญ่มากนะครับใหญ่เท่าเรือผมนะครับและท่อดูดน้ำนั้นก็ขนาดหลายเซนครับยี่สิบ สามสิบ สี่สิบมีหมดเลยนะครับนี่ก็เป็นอุปกรณ์ดักจับกุ้งก็ใช้ฝาชีเนี่ยครับแล้วก็ ใช้มุ้งตะข่ายสีฟ้า แล้วก็มีทางเข้าของกุ้งนะกุ้งที่นี่ชุมมากเลยนะครับ ผมก็ได้มีโอกาสขึ้นไป เที่ยวตลาดนะครับก็ได้มีการซื้อกุ้งกุ้ง ขาวๆนะครับตัวเล็กๆเนี่ยนะครับที่เขาชุบแป้งทอดก็แผ่นใหญ่เหมือนกันนะครับเท่าฝ่ามือนะครับมีกุ้งเยอะเลยนะครับเขาขายสามแผ่นยี่สิบบาทนะครับ ผมก็กินได้แค่นั้นแหละครับสามแผ่นก็ต้องอืดๆแล้วนะครับอร่อยครับนะฮะกุ้งก็สดนะครับและให้กุ้งมากด้วยนะครับเพราะกุ้งมีจำนวนมากเนี่ยสภาพน้ำเช่นนี้กุ้งเยอะมากตัวเล็กๆครับกุ้งตัวเล็กไม่ใช่กุ้งฝอยเลยนะครับเป็นกุ้งที่ก็ทำ ทำกุ้งคล้ายๆกุ้งเต้นนะครับนะครับตัวให้ใสเลยนะครับ ก็มากมายเลยครับขายกันในตลาดนะครับมีโอกาสก็ไปเที่ยวนะครับที่ตลาดทุกอำเภอเลยครับที่แม่น้ำน่านไหลผ่าน มี อุดมสมบูรณ์ไปด้วยอาหารมีสัตว์น้ำนะครับอันนี้ก็ตลิ่งพัง พังลงมาครับด้านขวาพังครับทางด้านซ้ายยื่นเข้าไปนะครับเป็นหาดทรายยื่นออกมายื่นมามากเลยนะครับส่วนที่พังก็พังนะครับลองเห็นร่องรอยของความเสียหาย ตรงนี้มันมันบอกได้นะครับถ้าการก่อสร้างนั้นไม่ถูกแบบไม่ถูกไม่ถูกต้องตาม ที โอ อาร์ ขนาดของซีเมนต์มีความ มีความหนาไม่เท่ากับที่ออกแบบไว้ตามแบบหรือไม่มีใส่เหล็กนะอันนี้มันฟ้องเลยนะครับแต่ผมไม่ได้หมายความว่าจุดนี้เป็นจุดที่มีปัญหาไม่ใช่นะครับ เมื่อตลิ่งพังมาแล้วก็จะมีนกนะครับนกกระเต็นสีดำลายขาวนะครับเจาะโพรงเจาะดินเข้าไปนะครับแล้วก็เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานออกไข่เยอะมากเลยนะครับอุปกรณ์จับสัตว์น้ำก็มีการพัฒนาปรับปรุงรูปแบบต่างๆเมื่อก่อนนี้ก็ใช้สารนะครับไม้ไผ่สาร เดี๋ยวนี้ก็ใช้อะไรทำโครงขึ้นมาเสร็จแล้วก็เอาตะข่ายคลุมเลยนะครับ ก็ไม่ต้องไปสานกันอีกแล้วนะครับ ง่ายดีนะครับก็ใช้โครงที่มันเป็นโครงเหล็กบ้างโครงไม้บ้างโครงท่อ พี วี ซี บ้างนะครับเอาละครับทางด้านซ้ายก็มีการสร้างเขื่อนนะครับ ตรงนี้ก็เป็นจุดที่มีการข้ามแม่น้ำโดยใช้กระเช้านะครับชักลอกตะกระเช้าข้ามแม่น้ำไปแล้ว ก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวดีเหมือนกันนะครับมาเที่ยวมาอะไรนะครับก็มานั่งทดลองดูนั่งกระเช้าดูนะครับไม่อันตรายแล้วครับดูแล้วถ้าเราไปกันสองของคนคนเพราะว่าหูเหล็กข้างบนนะเขาก็ทำมั่นคงแข็งแรงดีมีสลิงตั้งหลายเส้นนะครับก็มั่นคงแล้วครับนะฮะ ตื่นเต้นดีเหมือนกันนะครับเอาละครับเราก็พายเรือไปเรื่อยๆนะครับ ไปทางด้านของ ทิศใต้นะครับ ท้องแม่น้ำก็สงบดีนะครับน้ำก็นิ่งนะครับ แล้วก็มีอุปกรณ์เครื่องมือการดักจับสัตว์น้ำเป็นระยะนะครับถ้ามีเครื่องมืออุปกรณ์ในการดักจับสัตว์น้ำมากมายจำนวนมากนะครับก็แสดงว่ามี ผู้ถูกล่าก็คือสัตว์น้ำนี่เป็นจำนวนมากและถ้ามีอุปกรณ์ในการดักจับสัตว์น้ำหลากหลายประเภทนะครับมีทั้งรอบเล็กรอบใหญ่รอบมีเบ็ดราวมีตาข่ายนะครับแล้วก็มีกระชอนพวกนี้ช้อนดักกุ้งเนี่ย ถ้ามีอุปกรณ์ในการดักสัตว์น้ำหลากหลายชนิดก็แสดงว่ามีผู้ถูกล่าก็คือพวกสัตว์น้ำเนี่ยมีความหลากหลายมีหลายชนิดไม่ใช่ชนิดเดียวนะครับอันนี้นะครับแม่น้ำน่านมีครบเลยนะครับมีทั้งครบทั้งปริมาณของเครื่องมือแล้วก็มีทั้ง ลักษณะของแต่ละประเภทชนิดของอุปกรณ์ที่หลากหลายมากๆเลยนะครับแสดงว่าเป็นแหล่งที่มีความอุดมสมบูรณ์และมีพืชพันธุ์จำนวนมากมายนะครับหลายชนิดหลายประเภทอยู่ในแม่น้ำน่านนะครับ และเราก็มาถึงบริเวณวัดวัดวัดแห่งหนึ่งคือวัดคลองวัด วัดปากคลองไข่เน่านะครับก็มีคลองไข่เน่านะครับอยู่ทางด้านขวามือเราเข้ามาบรรจบนะครับกับแม่น้ำน่าน นะครับมีประตูระบายน้ำอยู่ชั้นบนนะครับ ก็มีเขียนชื่อนะครับประตูน้ำสนั่นขจรประสาทนะครับประตูน้ำสนั่นขจรประสาทใช่นะครับเป็นชื่อของรัฐมนตรีนะครับ แล้วก็เป็นสสของจังหวัดพิจิตรนะครับเอาละครับแล้วก็พายผ่านมา เป็นอดีตนะครับแล้วก็พายผ่านมาก็มีการสร้างเขื่อน เป็นแนวเลยครับตรงนี้ยาวมากเลยครับยาวเป็นกิโลเลยนับกิโลเมตรเลยนะครับเป็นแนวโค้งไปทางด้านซ้ายนะครับแล้วก็มีทางขึ้นทางลงมีการทิ้งหินเรียงหินกันอยู่เป็นระยะ และจากนั้นแม่น้ำก็โค้งกลับไปทางด้านขวานะครับ ไปทางด้านขวาไปเรื่อยๆเลยนะครับสภาพแม่น้ำก็คงเหมือนเดิมนะครับ ของฝั่งฟากก็มีต้นไม้ เล็กใหญ่เล็กน้อยเล็กใหญ่ขึ้นอยู่นะครับแล้วก็มาถึงสถานีสูบน้ำนะครับ แล้วก็เห็นเป็นลักษณะของโครงสร้างอาคารบ้านเรือนมีเสาอากาศสูงๆก็แสดงว่าใกล้แหละครับใกล้จะถึงอำเภอบางมูลนากนะครับซึ่งตัวอำเภอบางมูลนากนั้นจะอยู่ทางด้านฝั่งซ้ายของเรานะครับ และฝั่งซ้ายนี่แหละครับก็เป็นแนวของรถไฟวิ่งนะครับวิ่งมาตามไปอาจากจากนครสวรรค์นะครับมุ่งหน้าไปทางทิศเหนือนะครับก็จะวิ่งไปทางฝั่งซ้ายมาเรื่อยๆเลยนะครับนะครับตามนั้นนะครับเราได้ยินเสียงรถไฟบูดรถไฟดังอยู่ตลอดเวลาเหมือนกันนะครับทางด้านฝั่งซ้ายเราก็มาถึงสะพานสะพานนี้ก็เป็นสะพานรถยนต์ข้ามได้ ทางด้านหน้าเราทางด้านซ้ายมือนี่แหละครับก็คือ ก็คือ อำเภอบางมูลนากแต่ก่อนจะถึงตรงจุดนั้นนะครับมีคลองแยกนะครับอยู่ทางด้านซ้ายมือเป็นคลองแยกเข้ามาตอนนี้น้ำแห้งครับนะฮะ เราก็พายเรือมาจนถึงบริเวณสะพานและต่อเนื่องสะพานคือทางด้านขวามือเราก็เป็นวัดบางมูลนากนะครับ เอาละครับเห็นมีท่าน้ำ น่าจะขึ้นลงสะดวกนะครับ ผมก็คิดว่าวันนี้เราคงจะพายเรือมาแค่บางมูลนากก็พอแล้วนะครับเพราะว่า พายเรือมาหลายวันแล้วนะครับแต่วันพรุ่งนี้นะครับคงจะต้องพายหนักหน่อยนะครับเอาละครับเราก็เลยเอาเรือขึ้นที่วัด บางมูลนากที่อยู่ทางขวามือเรานะครับ จอดเรือเสร็จนะครับก็ลากเรือขึ้นนะครับแต่บริเวณหน้าวัดนั้นมีเบ็ดราวนะครับยาวเหยียดเลยนะครับนะความจริงแล้วหน้าวัดเขาห้ามจับสัตว์น้ำนะครับเป็น เป็นเป็นพื้นที่รักษาพันธุ์สัตว์น้ำนะครับนะ เอาละครับก็ผ่านไปแล้วก็เอาสายเบ็ดราวให้มันพ้นเรือเราแล้วก็ลากเรือนะครับขึ้นมาเหนื่อยดีเหมือนกันนะฮะแต่เรือเนี่ย ถ้าลากผ่านต้นหญ้าอย่างเงี้ยเรือจะไม่เสียหายนะครับเราก็มาพักไว้เป็นชั้นชั้นที่หนึ่งก่อนนะของท่าน้ำ มีกระแสน้ำนะครับก็ไหลแรงดีเหมือนกันนะครับ เราพายเรือได้จำนวน ระยะทางมากก็เพราะว่าน้ำมันไหลแรงดีนะครับจากนั้นเราก็ลากเรือผ่านบันได ซีเมนต์ขึ้นมาคราวนี้เรือจะเกิดความเสียหายแล้วนะครับลากผ่านขึ้นมาเรื่อยๆนะครับแล้วเราก็เอามาจอดไว้บริเวณในลานวัดบางมูลนากตามภาพถ่ายนี้นะครับ แต่ยังไงก็ตามตลิ่งสูงยังไงก็ตามสังเกตนะครับที่บริเวณป้ายวัดบางมูลนากนั้น ก็มีรอยน้ำท่วมอยู่นะครับสูงขึ้นมาประมาณทัก สามสิบถึงสี่สิบ เซนเหมือนกันนะครับตรงป้ายวัดนะอันนั้นร่องรอยน้ำท่วมนะครับเป็นแนวเลยนะครับ หลังจากที่เราเอาเรือเข้ามาในลานวัดแล้วเราก็เอามาจอดไว้ตรงริม ริมริมริมกำแพงวัดนะครับ ริมกำแพงวัดให้ไก่เฝ้าไก่ไม่ใช่ไก่จริงนะครับตรงนั้นเป็นไก่ปูนนะครับ <laughs> นะครับมีพญานาคด้วยนะครับ จากนั้นผมก็ เดินทางฮะเดินทางโดยใช้เท้าเดินเท้าครับข้ามสะพาน ข้ามสะพานที่เราลอดมาเมื่อสักครู่นี้นะครับแล้วก็เดินตรงไปอีกประมาณสัก ร้อยเมตรแล้วก็เลี้ยวขวาอีกสักสองร้อยเมตร ก็ถึงสถานีรถไฟบางมูลนาก พอถึงสถานีรถไฟบางมูลนากแล้วนะครับ แล้วก็ตีตั๋วตีตั๋ว ขึ้นรถไฟนะครับ จากบางมูลนากไปพิจิตร เพื่อที่จะไปเอาเรือ เอาเรือเอาโทษครับไปเอารถนะครับ จากที่พิจิตรนะครับ มาบรรทุก เรือที่วัดบางมูลนาก นะครับจากนั้นเราก็ไปเข้าที่พัก เพื่อจะเตรียมตัว ในการพายเรือต่อไปในวันพรุ่งนี้คือจากอำเภอบางมูลนากไปยังอำเภอชุมแสง จังหวัด นครสวรรค์นะครับซึ่งเป็นอีกจังหวัดหนึ่งนะครับเอาละครับขอบคุณมากนะครับสำหรับท่านที่ติดตามรับชมรับฟังมาหลายตอนแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เป็นตอนที่ เป็นคลิปที่ประมาณร้อยกว่าแล้วนะครับนะขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ